ราศีพฤษภ ด้านการงาน การงานระยะนี้สำหรับใครที่ใช้รถในการทำงาน โปรดระมัดระวังการขับขี่ ผ่านเจ้าที่ก็ควรกราบไหว้ทุกครั้งตลอดการเดินทางนะคะ หลบเลี่ยงการเดินทางเวลากลางคืน ถ้าหากจำเป็นควรสวดมนต์คาถาก่อนเดินทางทุกครั้ง ส่วนคนที่ทำงานเรื่องเอกสาร ระวังเอกสารสัญญาอาจจะสูญหายได้ค่ะ ด้านการเงิน ระยะนี้ดวงคุณมีแต่เรื่องใช้จ่าย ส่วนใหญ่จะเจอคนที่มาคอยหยิบยืม ยิ่งถ้าเป็นคนที่คุณใกล้ชิด ระวังอาจจะมีเหตุผิดใจกันเรื่องนี้ อย่าประมาทนะคะ ด้านความรัก ระยะนี้คนมีคู่ครอง อาจจะมีเหตุงอนๆกันบ้าง และคุณเป็นคนที่เอาแต่ใจกับแฟนคุณ ระวังอาการเหวี่ยงที่เคยทำหลายครั้ง บางทีก็ดูไม่ดี ทั้งเรื่องอารมณ์และคำพูดนะคะ ท่านต้องการดูดวงกับอาจารย์รตีแบบส่วนตัว ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า